โอ้ย กินนางนางเข่าข่าวระเบิด ว่า มันหยาบเลยเคี่ยวแล้วก็เข่าเข่าเข่าใจกันละลาย
ตอน ตอนเก่ากินข้าวเรื่องอะไรข้ามดิ
แม่นกินหอยวัดข่าววัดย่างเพราะว่าจิ้มใจจิ้มใจได้หอยมันน้อยเด้ เพิ่นได้ว่า กินนางแต่เขาย่างกินหอยแต่เขาเบิดเฮ้ย ไปยัง ชนฝนบ่ ฝนคือเช้าตกแล้วลูก ฮะ นี่แหละชนฝนบ่ เอ้ยท้องนะท้องท้องท้องโชว์ท้องเอ้า ลงนะแม่อะลง หายป้าลุงดีกว่า สบายดีป้าลุงเนี่ยลูก สบายดีป้าลุงงามๆเนี่ย อ่าว่าจะบ่สบายดีมาจะมากัดมืออะได้ค่ะ กระดิ่งไว้ไหม ออกไปกระดิ่งออกไปออกไป อ่ะสบายดีก่อนสะ จะว่าอีหยัง อ๋อคนบ่ หาปากเสียงดังบ่ลูกบ่ ทักทายสบายดีเด้อป้าลุงเด้อขอบคุณพอกันอีกแล้ว ฮะ อ๋อคนนะ ช่องแม่น้องเน่ๆคือเก่าคือเดิมนี่ ทีนี้จะพา นี่น้ มาหันแม่น้องเปียวคือเก่าคือเดิมหาอยู่บ่ฮอดแม่คือหันแม่น้องเปียวเทื่ออยู่น่ะสะดอสะแดอยู่ แต่สาวกินยังมึงแน่น่ะ ว่างี้ฮะ นี่บ่ป้า ได้ของฝากมาแม่น้องเปียวพร้อมมื้อนี้ ไปไปเด้อย่าง ไปไว้ เอามา ถามมา โอ้ยเนาะ นะเพิ่นยังบ่ยอมมาอยู่นะ เห็นมาก่อนได้ มาได้ไร อันนี้ เขาก็เพิ่มปะนะมากำลังเฝ้าอยู่เนี่ยนะชะงอกอยู่
ใน เมื่อไรอ่ะ
ไม่ได้บ่
ใน ในข่าวอยู่
พี่จ้ะ หักกล้องนะพี่จ้ะ
สบาย
เขากับยังอ่ะ
ถามใคร
อืมก็ลองคอดีแล้วไปซะ เขาก็มองม่วง
อ๋อ
นางเกรก
กำลังก็ได้ ก็ว่าอยู่เดี๋ยวมากขึ้นยังคือเห็น แบบดึงหยาบนั่นอยู่นะ
น่าว่า
คนมักภาษานั้นข่อยมักภาษาซี คนละตอน
นะจับกับเรียกแม่แล้วจับได้
กลับมาเองเนี่ยติ เอ้า
เลยอะ
มาเลยติลูก เออมามาเขากินข้าวสาพี่ทางเขากำยังกันนี่ มากินบ่
แม่แม่น่ะ ไม่เห็นสิ่งเข้ม
เชฟเบ้อ ออกไปก่อนก็สู่กระเดย เนี่ยยังน่ะ ได้อยากยัง อยากน้ำบ่แน่ไหนจับเอาจับเอา พ่อเอาเลยเร็ว เอา ไปไป
แข็ง
มันจะมาเนาะ
บอกนั่งแกงแม่มาแรงเนาะบอกแกง
ยังบ่แข็งเอาบ่อื่นเช้าบ่จังแข็ง
แกงแรกแล้วน่ะ
ไม่ไม่ใช่
ไปหา
ได้เปล่า
ฮะ
ไปหา
ไปหาเลย
หลัง
พฤษภานี่จะไปหาน้ำใหม่บ่ ไปหาเต้ก่อนอันต่อเพื่อนกระร่มแล้ว
มองเลย ห้าปีเนี่ยเพิ่งปลายคนแรกปี ไว้ได้ดินได้เลยเนี่ย
ดีมีของมาฝาก
ของยังอ่ะ
แทนแทนแทน
ว้ายสะพาย สะพายมาแล้ว คำเก่ง ราตรีใช่ปะ
แมน
ไปอ่ะหมอ
บัตรเชิญแต่งงานน้องราตรี
อ๋ออันนี้บ่
แมน
อันพามีนี่บ่
แมน
โอ้
มื่นมือนี่ได้ที่เก้านี่
เฮ้ย ไปก็ไปอ่ะ
บ่ฮู้คือกันนะ
ย้อนหลังให้ก็ไม่ได้ไปมางานกัน
แม่น้ำซื้ออามาให้ผ่านแต่ว่าหักมาบ่เห็นก็ได้ฝากไว้น้ำเพื่อน แม่น้องอินเตอร์หั่น
อืม
น้องอินเตอร์ก็ได้มาให้เมื่อเช้านี้
ที่เก้าเจ๊ไม่ที่ยังเหมือน
แม่นที่เก้าที่เจ็ดมื้อนี้นะ
อื่นมือพุ่นนะมื้อที่แปดบ่
แปด เก้าโอ้
อืมถึงวันศุกร์
อืม คือขาดทางอยู่เนาะ
แม่น วันนาคำบ่ ลงนาคำบ่
บ้าน บ้านน้องนาตี ยังไม่เคยเข้าไปเพื่อ
กันก็บ่เคยเข้าจักเทื่ออะไรกันก็บ่ฮู้แหละ
เข้าไปเจอบ้านลุงทุ่งค่ะ กับไอ้เนี่ยหมองที่ประเทศทาน
แต่นั้นติ
ฮะ
<laughs> คิดว่าไปเองก็สิสิลงนั่นนี่เนาะ
ก็คือ
บ่จักแน่เนาะเว้ย
ไปเลย
บ่ว่าเราบ่เคยเข้าจักเทื่อเนาะ
บอก
งานการดงานแต่งน้องราตรีน้องสาวของบ่าวพามี
ตอน ตอนไปซื้อสีเนี่ยพ่อเพิ่นอยู่ ค่ะไม่ได้บ่ไม่ได้ว่าเนี่ยเพิ่นว่าไม่ได้บอกในไหนหรอก ทางน้องนาตีเพิ่น
อืม
เพิ่นซื้อสีไปท่าขึ้นหอ เขาจะถามว่าเตรียมไปทาสีขึ้นเนาะไอ้ขึ้นหอบ่เพิ่นก็เพิ่นว่า
อืมเพิ่นเพิ่นสร้างขึ้นหออีกต่างหากบ่
เนาะก็เฮ็ดตกแต่งห้องแหล้
อ๋อ แต่งห้อง
วอืม
อ๋อ
สีชมพูอย่างนี้เนาะคน หักเราเป็นสีชมพูเหรอ
ขากล้องยังอยู่ใช่เหรอ
ขากล้องเห็นนะ
แม่น
ขายไม่ใช่คือ คือเมื่อเอฟซีข่อยก็หาข่อยบ่เจอเลย
แม่น โดนเนาะอันมื้อหนึงเทื่อก็ไม่ลงกันวะ ขาดหายซิมื้อนี้นะ
จะกี่ทายที่นะ
ตั้งแต่เปิดห้านเนาะนี่เพิ่นบ่ได้ขาดหายได้เดี๋ยวนี้นะ
บางทีไปส่งลูกอะมันจะทายลูกกับตุ้งตุ้งตุ้ยเลยว่าได้ทาย
หมดอารมณ์เลย
ว่ามันบอกมาพ่อที่ทายเนาะ บางทีไปตำรวจสิ เกิดมาเขาจะไปกับรถเนาะหากลับมามีแต่ผู้เดียวไปเลย
สิจับ
ไทยไป
ให้เพิ่นจับกล้องให้เนาะ
บ่ ที่แรกอยู่ในห้างที่แล้วสบายดีค่ะ
นี่ก็มาสิมาเผาห้านให้แม่น้องเปลวกับถามอนแม่น้องเปลวสิออกข้างนอกเนาะมีเพิ่นเผา เผาแล้วนอนอยู่
เดี๋ยวแบบเงิน
ไปเอาเงิน
เขาขายหาลูก ลูกเลย
นี่คือกับข้าวเพิ่น
เครื่องนึงนะ
หนังเค็ม
เสื้อยังตีอยู่เนี่ย
เจียวแห้ง
เอาวิทย์ได้เนาะเนี่ย
ๆแล้วก็มะม่วง
มันใคร อยู่
เขาว้าวบ่เออเขาก็เบิด
เห็นได้ค่ะ
อ่า
กินข้าวกับของเข้มเนี่ยแซ่บไปค่ะ
เนาะ เออนี่เพิ่นเอิ้นว่า
หัวมันกินเข้มเนาะ ตัวไปกินข้าว
กินหอย กินนางนะข้าวข้าวนะเบิด ว่า มันหยาบเลยเคี่ยวแล้วก็ข้าวข้าวข้าวใส่กันละลาย
ตอนเก่ากินข้าวเรื่องอะไรข้ามดิ
แม่นกินหอยวัดข้าววัดย่างเขาว่าจิ้มใส่จิ้มใส่ได้หอยมันน้อยเด้ เพิ่นได้ว่า กินนางแต่เขาย่างกินหอยแต่เขาเบิดเฮ้ย กินนะสาว กินนางแต่เขากินนางแต่เขาเบิดเนาะ กินหอยแต่เขาย่าง ป้าเจียวพี่กามเนี่ยเป็นงวกชาย
คู่กันคู่กัน
โอ้โห
หาแซ่บเมื่อไหร่แบบเป็นมวนเหมือนไง
เห็นปะ
หาแมงเตี๋ยวยังมีอยู่เรื่องทาระเบิด
ข้ามแอวก็จักแจ๊กอยู่นี่ปะ ไม่ได้ขึ้นเพื่อนดูดิมันนี่
หมุนแล้วอ่ะ
ฝนจะฝนฝนตกมานี่ค่ะตกมาแห้ง
เรื่องไม่ผิดบ่ แหละ เปิดมองมาเมื่อวาน
เชื่อบ่นี่นะ
เนี่ยเต็มโลกเยอะ
มาตนาบ่
สอนปวดมาตนะ
ปวดเอา เพราะว่ามันโดนเอง
บ่
โดนเองมันแซ่บอยู่ได้แหละเนาะ
เราเห็นคนเห็นเราเห็นมันโลกเลย
ปวดเอา
ยังคนมันโลกยังคนมารักได้เลยปวดเอามะม่วง
จ้ะเนาะโอ้ย เอาหมูมาดิ
ขายได้หรอเราเป็นผีบ้า ผีบ้าขวดม่วงชุบ ที่จริงแล้วก็หวังดียังไม่ได้กิน
ยังไม่ได้กิน
มองยังเงียบวก
บางทีเราว่าเราเป็นบ้าดิ
งานเราก็อยากมาเฮือนเนาะการเผาแล้ว
นอนนอนหน้าเผาวันนี้บ่เผามะม่วง
ไปแล้ว
มานอนอีกแล้ว
นอนใน หน้าฝนจะได้
นอนเผาหญ้าวันนี้ เอ้าไอ้ชีนั่นอยู่บ่เห็นเกได้อยู่บ่
ว่า เห็นเรือ
เอ้า
แถวนี้เท่านั้นถึงจะกินได้ แถวนี้พี่เจ้าก็กิน
ยอมยอม ยอมยอมยังยังยังมาเช้าเอ้าหมาอะไร
ที่เดี๋ยวหันหัวไปอย่างเงี้ยแหละอู้ โคตรหักมามาเห็ดจับ ทรมานจังเลย
เกิดหากระซื้อ ข่าวกาวคั่วบัดซื้อมาใส่หม้อชั่วโมงกาวกาวคั่ว
มาได้
กาวคั่วกาวคั่ว
ค่าว่าหาวัดอายุ ห้าวัดห้ามันมักบัตร คนขายก็ไม่ได้บอกว่าข่อยมาตั้งไว้จักปีจักปีผมไม่ได้บอก
ขายอย่างเดียว
ขายอย่างเดียว
นี่เป็นสาวบ่ลูกนะ
ไป ไปบ่ไล่ลูก
มาเผาห่านได้ลูก
ให้เจ้าเผาห่านให้เจ้าสิไป เออ
มาเผาห่านได้ลูกล่ะ
ก็คือเก่าแล้วหัวให้เผาว่าเผา อะไรไปซื้ออย่างดำรุงเผาได้ปะ เตาให้กินลุกขึ้นเลยเด็
ถามเงินในกระเป๋าเขาแน่สิดอกเงินแสนเดียวในกระเป๋านี่สิ
เออ อ่าน เอาว่าเรื่องเกี่ยงเผาถามเงินสดนะเช่นอะไรก็ได้เนาะเป็นอย่างคนรู้จักกัน
เตือนไว้เส้นดูแถะไปเห็นบ่นี่ จิเอาเงินไปใช้ไปซื้อต่อนี่นะ
โย่เพิ่งอะไรก็เว่าเลยเนาะ ข่าวเรือนนี่ว่าใจก็เว่าคือกันอะไรวะ
นอนอยู่นี่เนาะ แน่เลยมาเซ็นดูก็แล้วเขาบอกว่าเขาบ่มีเงินยังไงเขาเซ็นฉันแล้ว
นั่นแหละ
จะเสียสาวบ่ลูกนะ เอ้ยอ้อยอ้อยอ้อย
นี่เช่นเว้นแล้วนั่นเนี่ยนะ ผมมีเนี่ยแบกของมาด้วยไทย นั่นนี่ เห็นปะ
อืม
เอามาแบกข่าวไปขายมาซื้อนมซอยซาวเลยไว้ คนลงไทยลงหน้าแหละสมัย
เดี๋ยวไปปลูกมัน
เป็นบางมือเลยแต่ว่ากับคือว่าอะไรมันจะกินชั่วโมงเซเว่นกันแล้ว
เอ้ยนะห่านตอนไม่ได้ขายตอนแดง เฮ้ ลูกมาลูกบันสาวสิไปได้ลูกบ่ไปก็ย่าเฮาน่ะเขาห่านลูก
ไม่ได้ว่าข่อยว่าก็ลูกข่อยขึ้น
ว่า
ลูกว่าปิดห้าง
เออ
สิปิดยังเข้ามาถาเอาตอนปิดห้างแล้ว คนไม่มองซื้อครับคนก็มาห้างเขาสิกระถาเอาตอนนี้แล้วอ่ะ
เออ ประมาณนั้นนะเด้อ
เออ สิไปปิดโมงก็ปิดตัวก็ปิดสิเอาตอนได้เฮาบัดเพราะว่าแต่เป็นหุ่นเพิ่นเขาห้านั่นห้านี่แล้ว
มันมีโอกาสเลือกติ
ห้าก็ว่าเอากลางคืนแน่นอนอยู่นอนนี่แล้ว
เฮาก็เอาตอนผ่านหมู่ปิดเนาะเฮาก็บ่เปิดปิดน้ำดังเฮาก็
แม่น ทำดังโม กะว่าเมื่อคืนนี่ปิดน้ำคืนเลยกะ ว่าสำนวนแล่นมาคือปิดไว้แท้แล้วอ่ะ
เออ
อุ้ยเนาะเกือบบ่ทัน
<laughs>
เอ้า แขกเขาอยู่พายเมืองแรกเงียบจะจีอยู่อ่ะโง่กับเมืองหมดแล้วอ่ะ
เอาลงมาลูกมาเนี่ยมาลูกมา มาไปไงลูกล่ะลงมาลูกล่ะ เออให้สาวไปเอา
ไปหาเอื้อยก่อนเด้อเด้อ
ครับเอื้อย
ไอ้เปลวก่อนเด้อ โดย หาไอ้เปลวลูก โดยเปลว เอาไอ้เบล
เบลเฮ้ย ไปน้ำเบลเหรอสาวมารับเบล
ขายของให้สาวขายดีเด้อ
แม่นสาวมารับเบล
สามารถเปิดอยู่สามคนเลย
แม่ แม่ฮะ
เลยสิเด้อฮะก็คือเจ้าอันแล้วสิเด้อ
ระวังเชือกไปเชือกมาอยู่
หนูแม่ แม่
เอาเปลวเปลวเบล
ให้เด็กกับแม่
ก็เปลวก็เบล
อากาศสีร้อนอยากนอนแล้วเสือกไปเชือกมาอยู่
ว้าว อือ
ปลาหอดสางเอาเด้อเฮ็ดเด้อว่าว่าไปขายเครื่องก่อนว่ะ
<laughs>
หาเก็บงานน้ำหลังมันอยู่
ทำน่ารักน่ารักให้ป้าลุงเบิ่งอยู่
มึงรายละเอียดน้ำหลังเลย
ฮัทชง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 ฮัทให้ป้าดูเบิ่งอยู่ ชงได้ไหม <laughs> มันก็ดูร้านเจ้าของยัง บ่หึ เอาห้านต่อเฮากันเอาลูก แนมแนมแนม
แม่ห้ามเขาดูดิ
หืมแนมอ๋อแนมสาวนะ
เอาหนุ่ยแม่
อ๋อสาวไปรับเอ้ยเปียว
เอ๊ะ
เอ้ยเปียว
แปล แปลห้าม
เบล
แม่
ฮะ
แม่ห้ามบอลดูล่ะ
แม่น
จ้ะ
สาวชุไปรับเอ้ยเปียว
แม่
เคบ่
แม่อยากไป
เอาไปแล้ว
ไปห้าว
ไปแล้ว
อ่ะไปละ
เฮ้ยบ่แม่นรถไฟนะรถเฮานั่นแหละ
เอานี่เอาบอ
อืม ไปแล้ว
แมว
อืมไปแล้วนี่หมูมีหมูอีกแล้ว
เอานี่ดอกแม่
อยู่ดิบ่ได้ขึ้นไปมื้อนี้ลูกล่ะ
ฮะ
บ่ได้ขึ้นไป บ่ได้ขึ้นไปหาอยู่ดิ
แม่นี่นะแม่
อ๋อหมูบ่ลูกบ่
โมใครเนี่ย
เออหมูหมูเรียนเล่นกันน่ะ
เอาไหนฮะ
แม่น หมูเล่นดินกัน ดินน้ำหมูบ่ล่ะไปไหม
เอา
ไปไปดินไป
นี่
ไปไปดินน้ำหมูไป
อืม
<laughs> กล้าไปอยู่บ่
เอาเอาโม
เอาอย่าเอาหมู อย่าเอาหมูก็ไปน้ำหมูติดอ่ะ
โต โตโต
หืม
โต
หืม
นั่นเดียว
หืม
นี่เอา
น้ำหมูก็ไปน้ำหมูติดอ่ะเนาะ ไม่ได้อยากเอาอย่างนะ
ไป
อย่าไปดินน้ำหมู
โ
หมูเมื่อแล้วหมูเมื่อแล้วลูก หมูเมื่อแล้ว <laughs> เอ้า เอ้า หมูเมื่อแล้ว เดี๋ยวรอไอ้เปียวมาก่อนเนาะ เฮ้ยหมูนะหมูนะ เออ หมูใช่มาพี่ว่าหมูบ่ได้มาแล้วนะ เออ หมูบ่ได้มา <laughs> โอ้กดขาแม่ยังเด่นนี่เด้ เออลบนะฮะ โอ้ ไก่ เดี๋ยว ได้ไก่ได้ไก่ได้ไก่ ได้ไก่ ใช้ได้เลย ได้เลย จับมาต้มเลย แม่ โอ้ หืม หมไปได้ลูกเอ้ย ไก่เพิ่นบ่ต้องเอากะยาพะหยอกก็ซื้อไปพะหยอกซื้อ หืม มันโตแล้วคือว่าเบิ่งคือแบบ ซุ่มหมูซุ่มตาจังได๋บอกบ่ถึกเนาะนี่ ไก่บ่ลูกบ่ เออไก่เฮาไม่ไก่เฮาไก่เพิ่น <laughs> ไก่เพิ่น ไก่เพิ่น หืม ไก่ หนทางนะ อืม ไก่เฮา ใส่ลูกเออ อันไหน หน้าใช้หน้าบ่ได้มา เขาอยากไปใช่เอ้ยเอ้ยบ่ได้มา เอ้ยบ่ได้มา เราเอ้ยมากันค่อยดิ่นเนาะ